ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับคำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ได้ทรงวางแบบอย่างที่ดียอดเยี่ยมในวัฒนธรรมของชาวสวรรค์ก็คือการที่เราจะได้สารภาพบาปผิดของเรากับพระเจ้า และในขณะเดียวกันก็เป็นการที่เราจะได้ขอการยกโทษจากคนที่เราเผลอไปทำความผิด ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจก็ตาม เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราได้ขอการสารภาพและขอการยกโทษที่มาจากพระเจ้า สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าเรียกร้องจากเราก็คือการที่เราจะต้องยกโทษให้กับผู้อื่นด้วย อยากจะให้พระเจ้ายกโทษ ตัวของเราก็ต้องยกโทษให้กับผู้อื่น ลูกอธิษฐานในช่วงเวลานี้ขอให้ตัวของลูกเอง จิตวิญญาณของลูกเอง จะเป็นคนที่ไวในการขอโทษเมื่อข้าพระองค์ได้กระทำความผิด และในขณะเดียวกันก็ให้ข้าพระองค์เป็นคนที่ไวในการยกโทษ เมื่อมีใครมาทำความผิดต่อข้าพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ได้ยึดแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ขอให้ข้าพระองค์ได้มองเห็นในมิติฝ่ายจิตวิญญาณว่า พระเจ้าต้องการล้าง พระเจ้าต้องการชำระ การยกโทษ การให้อภัยเป็นการที่จะทำให้ชีวิตของเราปราศจากการล่อลวง แล้วก็ปราศจากสิ่งชั่วร้าย และชีวิตของเราจะไม่กลายเป็นเครื่องมือของมารร้าย ขอพระองค์ได้ทรงอวยพรให้เราสามารถทำมันได้ร่วมกับการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์